เอามาดูคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ จู่ๆก็เจอดราม่าซะอย่างนั้นแหละเดินทางไปทำงานที่นราธิวาส
อืม
ไปถึงสนามบิน มีคนจับภาพเห็นได้ว่าเป็นอะไร หันมาเจอแฟนคลับ
อืม
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น
อืม
ดูไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะคะ พูดถึงพิงกี้สาวิกาค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะยังเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับกรณีดราม่าที่มีคนใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งนะคะ แชร์คลิปวิดีโอของพิงกี้ในขณะที่ออกเดินทางเอ่อเดินทางออกจากสนามบิน พร้อมกับแนบแคปชั่นมานะคะว่ายินดีต้อนรับสู่นราธิวาส แต่เหมือนคุณเขาไม่ยินดีเลย หน้าแบบจุดๆๆ คุณเขาคงเหนื่อยละมั้ง
อืม
แฮชแท็ก พิงกี้ แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเผ็ดร้อนบนโลกโซเชียลนะคะ ล่าสุดค่ะ พิงกี้ก็ไม่อยู่เฉยนะ ขอแก้ข่าวออกมาเล่าเป็นฉากๆเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นที่สนามบินบ้างหลังจากมีดราม่านี้ พิงกี้เนี่ยค่ะก็เหมือนว่าจะได้รับ feedback จากเหตุการณ์ที่ว่านี้ไม่น้อยเลย ก็เลยใช้พื้นที่บนช่อง TikTok ของตัวเองเนี่ยค่ะ โพสต์คลิปวิดีโอความยาว สอง นาทีกว่าๆ ชี้แจงประเด็นดราม่าอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ณเวลานั้นเป็นอะไรกันแน่ พร้อมกับแนบแคปชั่นประกอบโพสต์นะคะว่าแถลงการโดยนางเอกสาวตาคม ก่อนที่จะทิ้งท้ายด้วยการ confirm ความหวานปิดฉากดราม่าว่าเธอกับชาวเน็ตที่เป็นคนโพสต์คลิปที่ว่านี้เราสองคนได้ดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงได้ออกมาชี้แจงแบบนี้
อืม
คือพิงกี้บอกว่าทันใดนั้นเองมีบุคคลคนหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปดิฉันข้างนอก วงเล็บตอนนี้ดิฉันตอนนี้เราดีกันแล้วนะ เราต้องบอกก่อน แล้วเราก็รีบไปโดยไม่ทันมองเขา ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถทักทายหรือว่าโบกไม้โบกมือ เพราะจุดสมาธิของดิฉันคือการเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
คือคนน่ะ
มีคลิปนี่ใช่ไหม
เออไม่ไหว แล้วกว่าดิฉันจะไปถึงห้องน้ำได้ทุกคนเชื่อไหม ปั๊มมันอยู่ไม่ใกล้เด้อ ปั๊มมันอยู่ไกลเด้อ และดิฉันก็ได้ไปนู่นโรงแรม อ่ะไปดูคลิปกันสักนิดนึงค่ะ
อืมอืม
สวัสดีค่ะชาว TikTok ทุกคนนะคะ วันนี้สาวีขอมาชี้แจงให้กับทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ข่าวล่าสุดนะคะ สาวแชร์พฤติกรรมพิงกี้สาวิกาที่สนามบินนะคะ นี่ดิฉันเองค่ะ และนี่ก็ดิฉันนะคะ นี่คือสำนักหนึ่งนะคะ จากไทยรัฐหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าดิฉันหยิ่งนะคะ แล้วก็ไม่ทักแฟนคลับนะคะ จะบอกให้นะคะว่าดิฉันขอแก้ข่าวณตรงนี้เลยว่า ดิฉันปวดฉี่และที่ดิฉันกำลังก้มกดโทรศัพท์อยู่ ดิฉันพยายามรวบรวมสมาธิเพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้โดยเร็ว ฉันกั้นฉี่ตั้งแต่ที่สนามบิน ยังไม่ทันขึ้นดิฉันก็ปวดฉี่แล้ว ฉันพยายามฝืนทน ฝืนกั้น และจับมือคนข้างๆว่า ไม่ปวด ไม่ปวด จนกระทั่งฉันบอกคนข้างๆว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว คนข้างๆบอกอีกนิดพี่กี้อีกนิด จนกระทั่งมาถึงสนามบินค่ะ ด้วยความแตกตื่นและเพิ่งตื่นนั้น ดิฉันพยายามหลับไปเลยค่ะ หลับไปเลยค่ะ เพื่อให้ลืมฉี่ค่ะ และทันใดนั้นพอลงสนามบิน ดิฉันไม่คิดว่าจะมีใครมา หน้าของดิฉันเลยเป็นแบบ มีคนมาด้วย และดิฉันก็รีบไปถึงเป้าหมาย เพราะดิฉันต้องไป sound check ร้องเพลงนะคะ ในจังหวัดนาราธิวาส ทันใดนั้นเองมีบุคคลคนหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปดิฉันข้างนอก ตอนนี้เราดีกันแล้วนะ เราต้องบอกก่อน และเราก็รีบไปโดยไม่ทันมองเขา ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถทักทายหรือโบกไม้โบกมือ เพราะ จุดสมาธิของดิฉัน คือการเข้าห้องน้ำและกว่าดิฉันจะไปถึงห้องน้ำได้ ทุกคนเชื่อไหม ปั๊มมันไม่อยู่ใกล้เด้อ ปั๊มมันอยู่ไกลเด้อ และดิฉันก็ได้ไปฉี่ที่โรงแรมค่ะ เออพูดถึงข่าวเยอะมากเหมือนกันเนาะ เออคือตอนนี้ที่บ้านแล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็หลายคนส่งมาเยอะมากว่าเธอไปเหวี่ยงใครที่สนามบิน จริง ๆนะคะ ข่าวเยอะมากจริงๆขอแก้ข่าวตรงนี้นะคะ และตอนนี้เราก็ดีกับคนที่เขาพิมพ์มาแล้วเขาเข้าใจเราผิด แต่เขารักเราแล้ว และเขาก็ไปดูคอนเสิร์ตแล้วด้วยนะคะ ที่นาราธิวาสขอบคุณนะคะ เรารักกันนะ love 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 love
อืมเนี่ย
เคลียร์กันแล้ว คือคลิปต้นเรื่องก็พอเคลียร์ปุ๊บเนี่ยน้องคนนี้เขาก็ลบ คือฝันเห็นพอดี ก็เหมือนแบบไปน่าจะบังไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าไปรอรับที่สนามบิน ก็เป็นการถ่ายถ่ายอยู่ข้างนอกอะนะเป็นคลิป
อืม
แล้วคือพอพิงกี้แบบออกมาปุ๊บก็คือผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อไม่ไม่โบกมือทักทายหรืออะไร
อ่าก้มหน้าก้มตาแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดเดินผ่านนางไปเลย นางก็เลยมีการโพสต์ว่าแบบอุ้ยทำไมหยิ่งจังทำไมนิ่งจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร
อืม
แต่คนที่เห็นเขาก็จำได้
เขาก็รู้แล้วอะ
แล้วพิงกี้มาเมนด้วยคลิปนั้นพิงกี้บอกว่าสวัสดีค่ะเรารีบนะเราปวดฉี่มากเราอั้นฉี่ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ทักทายก็เลยเป็นเรื่องที่ได้เคลียร์แล้วก็ได้จบกันไปอันนี้คือถือว่าน่ารักมากเพราะหลายๆคนก็มาคอมเมนต์ว่าเคยเจอตัวจริงพิงกี้ไม่หยิ่งเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกชื่นชอบที่มาเมนเองด้วย
อ๋อ เออ เออ มาเม้นเอง แล้วก็ทางฝ่ายนั้นเนี่ยก็เข้าอกเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เออ ใช่โพสต์ขอโทษแล้ว
ในที่สุดก็ดีกันแล้ว รักกันแล้วนะคะ
ดีกันแล้ว
แล้วก็เข้าใจแล้ว ก็อยากจะให้คนที่เป็นแฟนคลับทั้งหลายอะเข้าใจศิลปินดารากันสักนิดนึงนะคะ
อืม
เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง บางทีมันก็อาจจะมีโมเมนต์ที่อย่างแบบที่พวกเราอะเป็นนี่แหละในชีวิตประจำวันนะคะ
อืมอืม
ก็บางครั้งอาจจะต้องรักษาระยะห่าง แล้วก็ให้พื้นที่ส่วนตัวกับศิลปินดารากันด้วยเนาะ
อืม อย่าเพิ่งด่วนตัดสินแต่ว่าโอเคติชมอะไรอย่างเงี้ยหลายคนพอเข้าใจนะคะก็มีการแก้ข่าวอะไรกันไปว่าอ่ะก็รีบปวดฉี่ก็จบนะคะก็กลับมารักกันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นน้องคนนี้ก็โพสต์ขอโทษว่าอ่ะไม่ได้ติดตามไม่ได้รู้ว่าเป็นอะไรอย่างไรก็มีการลบคลิปไปแล้วก็ชื่นชมผลงานเพราะว่าน้องเขาก็ไปดูเหมือนพิงกี้ไปโชว์ตัวไปร้องเพลงเออที่นราธิวาสนะคะ
อืม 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 ไปโชว์ตัว อืม ก็ที่เขาบอกว่าเขาไป sound check
อุ้ยแฟน
ก่อนที่จะขึ้นเวที
แฟนเพลงไปเพียบเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ให้ฟังเสียงพิงกี้สักหน่อยได้ไหม
ร้องเพลงเพราะนะ
นาง entertain เต็มที่นะ
อืม
นี่ไง เออดีใจช่วงนี้เริ่มแบบมีงานโชว์ตัวงานอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมีงานเริ่มมีอีเวนต์อะไรต่างๆเริ่มกลับมาเนาะ
เนาะ เออสนุกสนานกันไป
คึกคักกันเหมือนเดิม
นะคะอ่ะเคลียร์ดราม่านี้ไปนะคุณผู้ชม